ไม่ยังอันนี้
Thank you for dinner. ไผ่คุกเอามื้อนี้ไปนางอ่ะ
ทุกคนคุก
ไอเติ้ลวะตามตามตาม เนี่ยก็เอาเซิร์ฟกินข้าวสบายดีสบายดีทุกคนสบายดี FC ทุกคนมื้อนี้มากิน turkey อยู่บ้านแซบตุ้ยมื้อนี้เพราะว่าปีแรกว่าซั่นเด้ปีแรกสิเฮ็ดget together กิน turkey บ้านเพิ่นไป Let's go inside. พี่น้องป้องปายเพิ่นมาหลาย มีแต่พี่น้องนะครับ อาหาร อันนี้มีอย่างมีแฮมมาเนี่ยแฮม Hello, hello.
Happy Thanksgiving.
มี turkey turkey โอ้ turkey เนี่ยเป็นตาแซ่บไปหอมเลยเนาะ อาหารมื้อนี้อาหารแบบ
อาหารฝรั่ง
อาหารฝรั่งเลยนะเนี่ยแม่นป่ะอาหารฝรั่งมาด้วยอาหารไทยดิ
อาหารฝรั่ง
แม่นป่ะ
อาหารไทยก็นู่น
อาหารไทยก็มีเลย
กระเพาะปลา
อันนี้อาหารไทยเอากระเพาะปลาพี่น้องรอบดึก
อาหาร
เออ กินเบิร์ดบอลนี่กินบ่เบิร์ดก็ต้องเอา to go เด้อ
แล้ว
เนาะ
Thanksgiving หมดทุกคน
Happy แม่อะไร Happy Thanksgiving
วันหน้าคนละปอน
เบอร์ทางไหนกับเบอร์บุญฮะเบอร์ทางไหนก็คือว่างานทั้งสองคนคือบ่ได้
เครื่องตัวต้องเอาเครื่องตัวเบิ่งหน้าวันหน้าคน
เอาอ้อยต้องเอากระดาษเช็ดใช่ไหมอ่ะ
ก็ใช่
เอาเราติดตามกันยาวในมือนี้เลยรับรองเมาก่อนรถ
เด็กๆเขากินไวน์ไหม
กี้
ก็กินกินไปกินไป
เอ้แม่หนูไปเอาแก้วที่เหลือให้แม่
หมูหมูเท
Hello, hello, hi.
มาเอาแก้วมา
Happy Thanksgiving.
เปิดละเด้อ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 เอาละเด้อ
มื้อนี้สี่กว่าบ่เบิดบ่เบื่อเด้อเบิดได้บ่เบิดบ่เบื่อ
เอารถอันแก้วล่ะ
Individually.
ออกนะ ออกไปอันนั้นแถว ออกไปพวกไอ้บ่าวที่บ้านไอ้บ่าวไทยบ้าน เมาอย่างเดียว
เอาบ้านเฮายังมานั่งอยู่
บ่แหละผมไม่มันนั่นนะนี่เฮ็ดหยังแบบเก่าซั่น
ฮัลโหลสบายดี Happy Thanksgiving.
บ่เห็นโดนไล่ฟอไปเลย
คืนนี้ยานเมาบ่มา
โอ้ยังดีคือเก่าบ่เมาเลยนะเอามาเด้อ
อาจวด
จวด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 
มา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  FC ถามหาว่าโอ้ยฟอร์ดไปซ้ายเดี๋ยวนี้บ่เห็นออก
อ๋อ
อันนั้นพี่ดอกวิดีโอเลยว่าซั่นเด้ ไอ้ฟอร์ดเดี๋ยวนี้เก็บตัวเก็บตัว
เดินซ้ายเดินซ้ายเดินซ้าย
เดินซ้ายดิ
เดินสาย เดินโอ้เดินสายกับเจ้าทองพี่นึกเนาะ แต่ว่า
ดัง
มี
ดังตอนเช้า
ดังตอนเข้าตัวนี่
มันสิบ่มีแห้งแล้วนี่สิดัก
<laughs>
เกี่ยวกินได้กินบ่ได้เราบ่ได้กินแล้ว
แม่นะ
แต่
เอาเบิดเด้อ
คืนนี้ก็สองคน
เออสอง
ต่ำ
โอ้
อยู่กูเรา
อันนี้ฝีมือไอ้พอเด้อนี่พาริโอใหม่มันโอ้โธ่งามตัวนี้นะ
อารมณ์คือบ่ต่อเนี่ย
สร้างขั้นเทพผู้ได้วันที่มาเฮ็ดเลยนะ
ต่อก่อน
บ่ฮู้เด้
เออ
ต่อไฟบ่
มื้อหน้าเขาว่าต่อไอ้พอร์ต
เอาเสียบ
มันแล้วหมดคำมันสิเสียบได้หรอ
เดี๋ยวมันก็เสียบมันเอาใส่
100
200ไป คนหนึ่ง200
ไปกินข้าว กินข้าวกินข้าวมาเด้อซื้อเด้อ
เอาโต๊ะมา
เอา Happy Thanksgiving พี่
เอาเดี๋ยว Happy Thanksgiving.
เอา Happy Thanksgiving เอาทุกคนเอาตามบ้านเนี่ย
ไปทุกคน มามามา
Happy Thanksgiving เด้อ
Happy Thanksgiving.
Thank you for dinner ไผ่คุกว่ามื้อนี้ไปนางอ่ะ
ทุกคนคุก ทุกคนคุก
ไผ่คุก
เอา Happy Thanksgiving.
มื้อนี้
ตู้คุกนุ่นคุก เออขอบใจ
ขอบใจเด้อคุกใหญ่เด้อ
ขอบใจ ขอบใจคุกยายขอบใจ
เออ
ขอบใจ
มื้อนี้เอาลูกชายหลาบ่แม่ ง่อยไป
เออไปกินน้ำมู
กินข้าวกันนะ
บางทีมาแวะว่าใส่ไปกินข้าวน้ำมูพุ่นน่ะ
อ๋อ
กินไวน์นะลูก เนาะ
มา
ผู้ท้องก็กระท้องยาว
มาเด้อทุกคนเด้อกินไก่งวง
มามา มาเด้อกินแกงง่วงนำกัน
กินไก่งวงนำกัน
ยังเหงาน้อยไป
พ่อแม่มากินไก่งวงนำกันนะ
เออ
เอาแฮมมันได้ไหม แฮม
อันเล็กๆแล้วน้ำก็เต็ม
แฮมเออ บูธกินอย่าง
แม่เป็นประธาน
ประธานใหญ่เลยเปิดงานก่อนนะ เปิดงานก่อนนะ
ไปเป็นประธานนะแม่เนาะ
เออ เอา
ไปเอาต่อเอาต่อ
เอาเสี่ยว
เอาต่อ
กัน ต่อต่อ
อันนี้อาหารพี่น้อง มีอย่างว่าเบคอนครับอย่างนี้เบคอนกับถั่ว ก็มีแฮม เทอร์กี้ มี mushroom ลาซานญ่า โอ้สารพัดอาหาร
เอาห้องเบอร์ 10ไงจะให้ทำยังไงล่ะ
ของหวาน เอาเสื้อเดินเข่าเด้อ
You never try, you try and be good. Just sit ซื่อ
ไอเทนมาตามตามตาม What about you? You don't drink?
มัน
Oh, okay.
ไล่กำน้ำแหละแต่ว่ามัน 5 minute มันจึง good อาจารย์
Okay.
ต้อง try ไปเต็ม
What are you gonna eat? Mac and cheese? No.
เป็นก็เอาเสื้อดินเข่าเด้อ
เจ้ากินแม่
เอาเลยเลยตามสบายเออจังเลยเสื้อดินเข่าเด้อ
เอาก่อนเอาก่อน
เสื้อดินเข่าเสื้อดินเข่า กินได้แซ่บอ่ะ
ความบก
ฮะ
ความบก
โอ้แซ่บบ่แม่
แซ่บ
แซ่บอ่ะแซ่บ
แซ่บแล้วเด้หมดแล้วเด้
แม่เอาอีกไหม
เดี๋ยวแม่ไปเอาเองเดี๋ยวแม่ไปเอาเอง
ทาซ่าแซ่บบ่ทาซ่าเนี่ย
ดูท่านั่งแล้วก็
เป็นยังไงเป็นยังไง
เอาไม่ก็บอกให้ท่านั่งเฉยๆก็ไม่ได้ว่าเฮ้ยนี่แหละเขาเรียกตลกเข้าใจไหม
เนื้อเด็กน้อย
โอ้เป็นอะไรพ่อเทอร์กี้
กิ
กินปีกเลยจะได้บินได้ด้วยนะพี่
สิได้บินละสิได้บินละนี่
เออบินแล้ว
พอจะบินแล้วได้ปีกไปแล้ว Yeah.
Turkey is good. Yeah.
Thank you.
Thank you for cooking.
The riddle. I solved the riddle. True. No. I solved the riddle.
อันนี้เดี๋ยวเราไปออเดอร์ยูลูเซียโอ้อันนี้
เอาเอาเอา
Where's the turkey?
ไม่ยังไง
น่ะ
ก็มีแต่เห็ดลาบ
เป็นยังไงพอใช่อยู่อ่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อ๋อยืดเป็นยังไงใช่อยู่อ่ะเราดูกินทีนึงโอเคอยู่เนาะ
ปีนึงได้กินเทื่อนึง
มาเด้อทุกคนกินข้าวมาอันนี้กินขาไก่ก่อนเลย
ไอ้กินปิ้งน้องกินข้าวไก่
เออกินขาเลขเลขเลขอืม
อันนี้มีปิ้งแล้วเด้อได้บินเลยเด้อ
อืมมึงรู้ปีก
ปีกปีกกาข้าวแกงเลยเด้
อืมอืมครับ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເອົາມາທຸກຄົນ กินอาหารอเมริกามื้อนี้ ของแท้แน่นอนอ่ะ แซ่บ กิน cornbread กับบาร์เดอร์ ของแท้แน่นอนอันนี้ แซ่บ
ນີ້ລະເພິ່ນກິນໄດ້ ຍັງນ້ອຍ ຍັງກິນໄກ່ງວງນີ້.
ບໍ່ມີກິນຫວາ?
ບໍ່ກິນ.
ໂອ້ ໄກ່ງວງເມືອງລາວມີອະ?
ມີຄັບ ຫຼາຍນີ້.
ມີບໍ່ຫຼາຍຄືນີ້ເນາະ.
ແພງຕິ ໄປຊື້ກິນໄດ້ເນາະ. ຢູ່ນີ້ວ່າຊັ້ນ ໂອ້ຍ
ຂອງແທ້ເປັນຟາມນັ້ນ. ແຊບ ຄັບ. ແຊບເນາະ. ມາກິນ ອັນນີ້ມັນປາດື້ ປາດື້. ປາກັບເຕົາກີ້ເລີຍ. ນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ມາ. ເປັນຈັ່ງໃດຟອດ ໄດ້ຢູ່ຫວາ?
ໂອ້ ແຊບ.
ມາເດີທຸກຄົນເດີ ກິນໄກ່ງວງ.
กินหลายเด้อ พอเด้อ ย่านเมา เอา คนน้ำแกงนะ จวด จวด
โอ้ หนักลืมเอาน้ำมาตัว ก็ลืม อยาก บอก ไปเอาเข้าฟิต น้องงัว
มา
น้องงัว มาเด้อ เนื้อป้ามาจริง มันลืมเอามาที่ไหน
ไป
พันป้ามาตัว นาง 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 จะลืมเอาน้องงัว น้องงัว
มื้อหน้าก็ได้แล้ว
หนึ่ง เออ เข้ากัน
โอ้ แฮมเนี่ยแซ่บ ละลายในปาก
โอ้ ลืมได้แฮม
เนี่ย
เรียกสิกินอย่างมันหลายโพด
ค่อยกิน
เออ
กินปีกเดียวก็อิ่ม
อิ่มแล้ว